สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่องน้องจันนวลเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายคลิป ไม่ได้ออกคลิปนานแล้วนะคะ ก็คิดถึงพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านเลยนะคะ ก็วันนี้ก็ว่างๆ นะคะ ไม่ได้ไปไหนนะคะ ไม่ได้ไปดำนานะคะ ทุกวันก็จะไปดำนานะคะ ก็วันนี้ก็ไม่ได้ไปนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ ก็เลยไปไหนไม่ได้นะคะ ก็เลยอยู่บ้าน ก็เลยมาถ่ายคลิปสั้นๆ ให้พี่ๆ FC ทุกๆ ท่านรับชมกันนะคะ ก็ต้องขอโทษพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านนะคะ ที่ให้รอคลิปน้องจันนวลนานนะคะ ก็น้องก็ไม่รู้จะถ่ายคลิปอะไรนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ วันนี้ก็เลยมาถ่ายคลิปสั้นๆ ให้พี่ๆ FC ทุกๆ ท่านรับชมกันนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ คลิปนี้ก็สั้นก็สั้นมากเลยนะคะ ก็น้องจันนวลก็จะรีบๆ หาคลิปใหม่ๆ มาลงให้พี่ๆ FC ทุกๆ ท่านชมกันนะคะ ก็ยังคิดไม่ออกเลยนะคะว่าจะถ่ายทำคลิปอะไรนะคะ ถ้าพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านอยากให้น้องทำคลิปอะไรก็บอกได้นะคะ ถ้าน้องทำได้ก็จะทำ ถ้าน้องทำไม่ได้ก็ไม่ทำนะคะ ก็คลิปนี้ก็สั้นมากเลยนะคะ น้องก็ไม่รู้จะพูดอะไรอีกนะคะ ก็เลยสั้นมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรก็บอกน้องได้นะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามช่องน้องจันนวลเชียงตุงด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้น้องจันนวลเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ